เฮ้ย อีเวนต์พิเศษเหรอ ลูกเรือชุดแดงตกสู่เกาะเห็ดลา เล่นเลเวลสุดโปรดได้เลย เฮ้ย น่าสนใจ มี Among Us ด้วย ยินดีต้อนรับสู่เกาะเห็ดลานะ สหายรถ ครับ อมองสีฟ้า อยากกลับไปยานอวกาศไหม งั้นก็เข้าถ้ำนี้เลย ยานอวกาศ <coughs> เฮ้ย มันไม่ใช่ Among Us นี่หว่า มันเป็นคนอะที่ใส่หัวอะ เหมือนจะเป็นพี่หมีไงไม่รู้อ่ะ พี่หมี ใช่ปะเนี่ย พี่หมีหรือเปล่าที่เป็น impostor เอ้ย ช่วยด้วย เราต้องซ่อมยาน เกิดอะไรขึ้น ไหนยานเป็นไร อ๋อ ยานพัง อุกกาบาตมาชน มีสามเส้นทางที่เราต้องไป ไปเส้นทางไหนก่อนดี อาวุธเหรอ อ๋อ ทางนี้คืออาวุธ อ่ะ ทางนี้อ่ะ ห้องเก็บของ คลัง นะ เส้นขาวๆนี้น่าสงสัยจัง เราน่าจะตามมันไป ส่วนนี้ก็คือ ห้องรักษาความปลอดภัย ห้องวงจรปิดหรือเปล่า เออ เราไปดูไหมวงจรปิด สภาพเหมือนพี่หมีไงไม่รู้อ่ะ ตรงเนี้ย ไม่ศพ ไม่มีอาชญากรรม ฉันพูดถูกไหม เฮ้ย โลกปะเนี่ย เหมือนไอ้สีชมพูมันจะโลกๆปะ ดูสีเหลืองสิ มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้ใจ ใครมันจะไปลื่นกล้วยตรงนี้ถูกปะล่ะ เออ มันก็เห็นอยู่ว่ามีกล้วยวางอยู่อ่ะ เอาไปตามเส้นสีขาวนี้ก่อน ห้องแอดมิน อยากรู้ข้างหลังมีอะไร Communication Communicate Communicate นี่คือมุมปลอดภัยของฉัน จะไม่มีอะไรร้ายๆเกิดขึ้นกับฉันที่นี่ ตุ้มตุ้มตุ้ม
That's pretty dumb.
เฮ้ย ดำ อ๋อ มันคือ จำได้ มันคือแผ่นป้าย เดี๋ยวเราให้กดอะไรอ่ะ นี่แน่ชนเลยพี่หมี อย่าคิดว่าไม่รู้นะ เธอมันคือพี่หมี ฉันจำได้ จำได้ ฉันจำได้แม่นเลยทีเดียวแหละ ทำไมมันบังคับยากอย่างนี้ ไป เฮ้ย นี่มันการ์ดนี่ นี่มันการ์ดนี่ โอ้ยเยอะเยอะ เราเก็บการ์ดนี้ให้ได้ นิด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 ค่อยๆกดนิดนิดพอนะเอ การ์ด อยากได้การ์ดน่ะ อยากได้การ์ด ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดิฟดิฟ เฮ้ย สวย สวยมาก ค่อยๆ เดี๋ยวทำไมใส่อย่างนี้ แล้วก็ฮึบ ถูกต้องเลย อี อี ตาดา เอ้าเรามาถึงปุ่มแล้วเหรอ ด่านเดียวเนี่ยนะ เฮ้อฮ่า เหลือแค่สองเส้นทางเท่านั้น เราไปห้องอะไรดีอ่ะ ห้องอาวุธกับห้องเก็บของ ไปห้องอาวุธไหม ห้องอาวุธมีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่า เฮ้ย มันหลบได้ไอ้หมอนี่ มันเล่นเป็นนี่หว่า อ้าว แต่เดินมาชนเรา มีท่อด้วย อ๋อ พวกนี้เป็นคนมาค้างยานนะ ฉันยังไม่รู้เลยว่าต้องผูกเชือกรองเท้ายังไง อ้าว คุณรู้ไหม วิธีการผูกเชือกรองเท้าอ่ะ อย่างแรกเลยนะ คือต้องใส่รองเท้าก่อน โอเคนะ พี่หมี มีนกด้วย นกมาอยู่อะไรนะนามอากาศ มีดาวด้วยครับ ถ้าเรากด เอ้ย อะไร อะไร ยิงอะไร อ๋อ กระโดดเหมือนเดิม ฮ่าฮ่าฮ่า เราลองไปทางที่แตกต่างดูไหม นี่ไง นี่ไงทางลัด ทางลัดหรือเปล่า เลี้ยว สวยมาก เหมือนทางนี้จะไวกว่านะ มีปุ่มสีแดง เฮ้ย การ์ด การ์ด เอ้ย อุ้ย ฉากน่ารักเหลือเกินนะ โอ้โห แล้วเราก็มาทางที่แตกต่าง อย่างสวยงามเลยครับ แต่ไม่ได้สีทองเนี่ยนะ เป็นไปได้ไงเนี่ย เหยียบปุ่ม เตเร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 ไปเส้นต่อไปเลยไหม ไอห้องเนี้ย อย่างสุดท้ายก็คือห้องเก็บของยังไงล่ะ ซึ่งห้องเก็บของมีแยกไปทางนี้คือห้องไฟนะ ไปดูก่อนไหมห้องไฟ ภารกิจนี้ทำฉันปวดหัว สายพวกนี้พันกันยุ่งของแท้ ซ่อมสายไฟ ได้เลยได้เลย เราต้องทำ quest ซ่อมไฟ นี่ สีเขียว สีเขียวไปสีเขียวนะ โอเค อะไร อะไร คุณไปซ่อมสิ่งนี้ได้เลย ฉันจะคอยระวัง มีเรื่องน่าสงสัยมากมายบนยานลำนี้ โดยเฉพาะพี่หมีซี่ใส่หัวอมองเนี่ย น่าสงสัยสุดละ สี สีแดงจัดไป สุดท้ายสีเหลือง เยลโล่ หาไหม อุ้ย กล่อง เปิดกล่อง มีลิ้น คุณมีบีนแล้ว ใช้เพื่อปลดล็อกสกินใหม่ โอ้โห ถั่วที่มาจากปากของไอ้กล่องเนี่ยนะ อ่ะ ก็ได้ ก็ได้ จะไม่ถือแล้วกัน อ่ะเด้ ทุกคนคะ เราลองมาทายกันไหมว่า ถ้าเราวิ่งไปตรงเนี้ย มันจะลื่นไหม แต่ก่อนหน้านี้เราก็เคยเหยียบกล้วยอย่างนี้มาแล้วนะ มันเป็นกล้วยแบบ เหมือนกล้วยของเล่นน่ะ มันไม่ลื่นน่ะ ครั้งนี้มันอาจจะทำแบบมาหลอกเราว่าลื่น แต่จริงๆแล้วไม่ก็ได้ ทุกคนคิดว่าไง เราจะไปในสาม สอง เออ ก็ไม่ลื่นนี่หว่า แต่เมื่อกี้มันคือ มันคือนิ้วเราเนี่ยมันลื่น นิ้วเรามันไม่สนิทกับตัวเองอะ ภารกิจปล่อยหมี เหลืองไปเลย เราเป็นรถอะไรอะ เราเป็นรถบัสเหรอ โอ้ยตูดสายไม่ไหวละ เดี๋ยวเดี๋ยวยีราฟ มียีราฟอยู่ในเรา เอื้อ ลองไปทางนี้บ้างสิ เผื่อจะดีขึ้น เผื่อจะมีอะไรดีขึ้นมา เราเลี้ยวผิดทาง เอ้ย ดีนะเราตัวยาว โอเค เราไปทางนี้ เอาตูดไปชน บูทซะหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เออ อืม ทำจริง เราจะเลี้ยวได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย ไปทางซ้ายไหม ไปทางซ้ายดีกว่าเนาะ ทางขวานี่คิดว่าไม่รุ่งแล้วอะ เฮ้ย ทางซ้ายง่าย ง่ายจัด ง่ายจัดเลย ลองอีกทีนึง อีดิฟดิฟ ดิฟไปก่อนครับ นี่ไง เรามาทางสายนี้ ทางสายนี้ ทางช้างเผือก สวยงามเหลือเกิน ขอลองอีกทีนึง ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย บนนั้นมีการ์ดนี่ มีการ์ดนี่นะ จะขึ้นไปได้ไงอ่ะ ตรงเหรอ เราต้องตรงปะ เฮ้ย เหมือนเจอ เหมือนเจอ เหมือนเจอทางลับครับ โอ้โห ง่ายเลยทีนี้ ง่ายเลย อึ๊บ ฮึบ เรากลับมา เรากลับมา มีโอกาสครั้งที่สอง second chance โดด อืม ดีนะตัวยาว โดดอีก สวยงาม อุ้ย ง่ายมาก ง่ายมาก ง่ายโคตรๆ แปะอยู่บนหัวยีราฟด้วย คุณเป็นคนพิเศษมากจริง หืม โอ้ เราอยู่ในอวกาศ Gravity Zero Gravity นี่แน่โยน อ้าว ก็บอกให้โยนนี่ ฮึบ อืม เส้นชัย อ้าว อ้าวแล้วการ์ดไปไหนอะ โอ้โห หลอก ดึง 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 ได้การ์ดมาแล้ว แล้วก็ วึบวึบวึบ นี่แน่ โยนไปเลย อ้าว เฮ้ย การ์ด ต้องเก็บการ์ดใหม่ สวย ไป หนึ่ง สอง ไม่ต้องเบรกทั้งนั้น ไป ไม่ได้การแล้วว่ะ เราจะใจร้อนไม่ได้ หนึ่ง สอง ฮึบ อ้าว ค่อยวิ่งไป อ๋อ เราต้องส่งพี่หมีตอนเรากระโดดดึก ดึก ไม่ใช่ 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 เดี๋ยวอะไรอ่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ อย่า อย่า อย่ารีบร้อน อย่ารีบร้อน แล้วใจเย็น ใจ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พี่หมี สวยงามเหลือเกิน ฮึบ สวย ไม่ต้องใจเย็นใจร้อนไปเลย ใจร้อนไปเลย เข้าใจไหม เออ ก็ไม่ยากนี่วะ สวยมาก เฮ้ย เปิดกล่องได้ ได้ถั่วมาแล้ว โอเค ต้องไปเหยียบปุ่มสีแดง เหยียบปุ่มสีแดงนะ เหยียบนะ พี่หมี เหยียบแล้วนะ สนใจกันหน่อยสิ จะเหยียบแล้วนะ นก นก โย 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 สำเร็จ อ่า อะไรอ่ะ Community โอเค ตอนนี้เราเคลียร์ Among Us แล้ว หรือเปล่า ก็คือต้องมาสร้างด่านได้แล้ว I believe I can fly น่ะ สร้างเลเวลเหรอ น่าสร้างนะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้